อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณสัมปันโนสุขโตโรกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภะคะวาติ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม สันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตัพโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยาทิทันจตาริปุริสายุคานิปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ